สามดอกครับหมู่นี้ จุ่มหนึ่งครับ
<laughs> ได้เห็ดหลาย เมื่อยแบกเห็ดจ้ะมื้อนี้ เคลียร์จนกระเด็นกระดอนเบิดจ้ะ เคลียร์เบิดจ้ะ ดวงดีคัก
นี่ครับ ยังวัยรุ่นอยู่ครับนี่
<laughs> วัยรุ่นอ้อ
ๆ วัยรุ่นนี่สิงามเลยครับนี่
แซ่บๆ บุ้ย ขาแม่ ขายาวแท้บอกก่อน อู้ ขาแม่ ป้าติ
ยังกัดไหม
นี่ จังสีแข็ง ผลไข่ เบิ่งแต่ไข่เด้อจ้ะนี่
โอ้ ไข่ใหญ่เลยครับ
เนาะ จิ้มเขาถือจะเห็นไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับบ่าวกรสาวแอนเนาะจ้ะ ช่องอีสานบ้านเนินจ้ะ วันนี้ก็มาพ้อกัน เอ้ย มาเจอกันใน EP 2 คลิปที่ 2 เนาะจ้ะ ของสาวแอนเนาะจ้ะ ตาแรกน่ะสาวแอนเต็มไปแล้ว สาวแอนก็สิมาต่อตาที่ 2 เนาะจ้ะ มาลุ้นกัน นี่ก็เริ่มเก็บมาแน่แล้วจ้ะ เพราะว่าเห็ดข้าวแป้งเนาะจ้ะ เห็ดข้าวแป้งออกหลาย ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ สาวแอนก็เก็บแน่ถ่ายแน่เนาะจ้ะ จั่งใดก็มาเก็บกันเลยจ้ะ เห็ดกอแดง
นี่ครับ เห็นหมู่หนึ่งแล้วครับนี่
เห็นเลย สาวแอนเอา เป็นเด้อจ้ะ คลิปที่ 2 แล้วจ้ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแอนนำเด้อจ้ะ สองดอก
สองจีครับ มีจีหนึ่งครับ
จีหนึ่งกับบานหนึ่ง โอ้ ขาขาดเลยพี่น้องเอ้ย จับยากไหม ขามันแตกแล้วจ้ะ จีหนึ่ง
จีหนึ่งนะครับนี่
โอ้ย โอ้ เป็นหยังขาเป็น คือจะมีฮอยโจะไหม เป็นจับแบบแตกออกเลย
นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
ดอกจ้ะ
อีกสองจุ่มครับนี่ งามเลยครับนี่ นี่อีกบ่ โอ้ แม่นอยู่
ก็มีเคลียร์บ่
บานหนึ่งครับเนี่ย
ดูข้างในโผล่ เกราะบัดนึง
นี่ข้างในปลาครับเด้อพี่น้อง
พูดดิท่านพูดอีก
จะได้บ่นี่ดอกนี้
เปิดบังโอ้
โอ้บ่ได้แล้วพี่น้อง
บ่ได้แล้วกัน อันเพิ่น
แมงเจาะเบิดแล้วครับ
เปื่อยเบิดแล้วเนาะ
สิได้ก็ได้พี่นะครับ นั่นอีกอันนึงอีกดอกนึง
พุ่นล่ามไปพุ่นเขาเอ็นเห็นแล้วบ่ก่อน ล่ามไปพุ่น
โอ้หมูใหญ่ครับเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวก็อุ้ย
ยังเปิดให้เห็นครับ
หลุดบวกเจาะเพิ่น
มัน ใบไม้หนาครับบ่มีไผเห็น
ปวกกินเพิ่นไหม
นะครับ กันแน่ก็จะว่ากันเด้อครับ
ถามของใหม่ด้วย บ่นะ
โอ้สองดอกตัวนี้เอาอย่าง
อีกสองดอก จีหน่อยเพิ่นอีกจุ่มนึง จ้ะ <laughs> เขาเอ็น
นี่ครับหมู่เดียวนะครับนี่
หมานบ่พี่น้องมื้อนี้ ตาที่สองเด้อจ้ะจังได๋ก็ฝาก น้ำเนาะ
เห็ดเพิงเขาพี่น้อง
โอ้
หมู่เป็นหมู่เลยครับนี่
เนาะเกิดเป็นหมู่ไง
โอ้ เต็มแห้งครับ
โอ้โห เดี๋ยวเขาเอ็นเปิดอันนี้ก่อนเนาะบ่
โอ้
เอาว่าแต่บ่มีเลยนี่เปิดตองขึ้นซื่อๆเอาเด้อพี่น้องเขาเอ็นเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน
ได้ปะล่ะ
ขาเพิ่นเปื่อย
บ่ได้ก็บ่เอาเด้อ
แต่ดอกเพิ่นดีอยู่เด้
มีดปาดเลย
ขาขึ้นเลยได้
ขาไง
ขาเพิ่นเข้าไปข้างในไหม
นี่ครับ โอ้ได้จีซ้ำนี่เนาะคือสิงามเนาะ
มื้อวานนี่เพิ่นสิซ้ำนี่ล่ะ อันอื่นสิเถาเลยทีนี้
เท่าวะนี่
ได้เบิ่งกัน ได้อยู่จ้ะ ตัดขาออกไปหลาย ขันขาเพิ่นเน่า
นี่ครับสองดอก
สองดอกจ้ะ ขามันก็ไปข้างใน ปาดขายังอัดลาด เพิ่งเข้าจ้ะ หมู่เดียวกันเลยแหละจ้ะ โอ้ นะ
ใหญ่แห้งครับหมู่นี่
นี่คันซ้ำนี่นี่ สิแซ่บเลยจ้ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันนะจ้ะดอกเพิ่นยังแข็งดีอยู่เนาะ เพิ่นมาถึกน้ำฝน
นี่ครับ ยังวัยรุ่นอยู่ครับนี่
<laughs> วัยรุ่นอ้อ
วัยรุ่นนี่สิงามเลยครับนี่
ๆแซ่บๆบุ้ยขาแม่ ขายาวแถบบอกก่อน อู้ขาแม่ ป้าติโถ นี่ขาเปื่อยแน่เด้อจ้ะนี่ นี่
นี่ครับ
เห็นขาเพิ่นอยู่จังซี่ แข็งดี
โอ้พี่สาวแอน
เป็นจังไดคือแปดแปดจังซี่ ฮะ เกิดอะไร
ดอกหนึ่งได้บ่ดอกนี้คือทรงเฒ่า
จากไม่เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วครับก็เอาแล้วครับนี่ เดี๋ยวดอกไม้ ได้บ่นี่ดอก จีน้อยนี่
เปื่อยบ่ดอกนี่น่ะเปื่อยเพิ่นเปื่อย
เปื่อยกับพี่ครับ
อิหยังขาคือหลุดคือหล่อนจังซี่
โอ้เฒ่าครับ น้อยบ่ได้หรอกสาวแอนดอกนี้ก็ได้
เปื่อย
เอาไปซะ ดอกนี้ นี่ได้บ่
เพิ่นได้
นี่ได้ได้บ่นี่
ได้ แข็งนะ ก้อนหินขึ้นมา งามจ้ะ
เห็ดเผิ้งเข้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้บ่ได้เนาะ
บ่ได้เปื่อยจ้ะ
อีกสองดอกครับ
อุ้ย หินทับเพิ่น
โอ้ขางามเลยเนาะ
เดี๋ยวตัดเลย
ซ้ำนี่ละพอดี
ซ้ำนี่พอดีกิน
เผิ้งเข้าครับ ดอกใหญ่ดอกงามดีเนาะ
เนาะเบิ่งขาเพิ่นอวบอวบเนาะเพิ่น
โอ้เห็ดอันนี้เห็ดกับแป้งคืองามเลยดีนะ นี่มองมีน
กระจามเพิ่นเห็ดเอาเห็ดผึ้งดีกว่า
นี่ครับ
เนาะดอกใหญ่หนึ่งล่ะพี่น้อง พุ่น โอ้ยว่าแต่นอน ว่าแต่นอนเกาะแข็งก็เอ็นตื่น
นี่ดอกนึง
ดอกนึง
โอ้ใหญ่เลยครับ
ขาใหญ่คัก
ดอกนี้ได้บ่ดอกนี้
ได้อยู่จ้ะ
โอ้ EP 2
คลิปที่ 2
ส่วนมากเห็ดเผิ้งครับหลาย
เนาะ ป่านี่สิพ้อเห็ดเผิ้งเนาะ สองดอกจ้ะ
เห็ดแดงครับ อันนี้บานแล้วล่ะ
บานงาม สองจุ่ม
สองจุ่มครับนี่
บานเนาะ
เห็ดเผิ้งเขาครับอีกหมู่หนึ่ง
เอาหยังออกกันเลยจ้ะ งามเนาะ
ได้บ่ดอกคือทรงบ่ได้
ดอก
เหี่ยว
ถืออันดอกน้อยเพิ่น ขาเพิ่นจิอยากเปื่อยแน่เนาะพี่น้อง
เคลียร์ถือครับลม
ถ้าแอนเคลียร์แล้วถือเพิ่นจ้ะ เอามา
สาวแอนเหยียบมัน
หัวหลุดหัวหล่อนเบิดเนาะ นี่จ้ะ
โอ้ หมู่นี่แหม
สอนกันเลยว่าติ สอนกันอยู่เลยจ้ะ อันเปื่อยก็มีนี่ เพิ่นเกิดก่อน เพิ่นก็เฒ่าไปก่อนจ้ะ บ่มีไผเห็นเพิ่น เขา นี่ลูกน้อยจ้ะเนี่ย อันนี้เปื่อย มันถึงนี่มันเป็นตาแซ่บ แต่ห้อยๆ เขาเก็บทั่วนี่
บานครับ
ห้อยเขาเก็บไปแล้ว เอาไปบ่เบิด
ลูกสายตา คือถ้าสายตาอันเพิ่นได้ครับนี่
เผิ้งเหลืองจ้ะ
มีสองดอกครับ
สองดอกงามๆ
นี่เด้ จีน้อยหนึ่ง ฮะ เห็นบ่
อู้
เอาไว้รถบ่
เดี๋ยวซูนเพิ่นแล้วนี่ ก็สิได้เอาเนาะ คันเพิ่นบ่ใหญ่ดอกจ้ะ คันได้ว่าได้ซูนได้ตองเพิ่นแล้ว
ดอกหนึ่งครับ
สองดอก เหลือง แซ่บดีจ้ะ
เห็ดเผิ้งเขาครับ
เอ้ยพี่น้อง
นี่ครับ
เออ เบิ่งดอกเพิ่นแหน่
จีกับบาน
โอ้ ดอกนี้เพิ่นเปื่อย
โอ้ เปื่อยบ่ ได้บ่ดอกนี้แข็งบ่
ได้จ้ะ แข็งดีจ้ะ ทานเลย
นี่ดอกหนึ่งครับ
ใหญ่ๆ อุ้ยพี่น้อง แกงแซ่บ
เห็ดเผิ้งเขาหลายเนาะ
อู้ นี่เด้ดอกหนึ่งบ่เลย บ่ก่อน
เดี๋ยว โอ้ นั่นนะ
ไม่เห็นเลย ได้บ่ เพิ่นเปื่อยแล้วนี่ เปื่อยแล้ว
เปื่อยครับ
เอาบ่ได้ หยาวก่อน
ดอกมันก็สิเปื่อยแล้วนะ
ดอกน้อยเนาะ มันเป็นอีหยังคันดอกน้อยๆ
น้ำตาล
มันเปื่อยเบิดเลย เปื่อยจ้ะ เป็นจังไดดอกนี่ เฒ่าแล้วจ้ะ
สี่ดอกพี่น้อง เรียงกันเลย
นี่ จังสีแข็ง
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
หนุ่มวัยรุ่นอยู่จ้ะ
เห็ดแดงครับ โอ้ งามเนาะ ดอกนี้นะ
จ้ะ งามอยู่
นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ งามอีหลี เห็ดป่านี่เนาะ
จ้ะ งามเนาะ
งาม จีหนึ่งครับ บ่เป็นหมู่เนาะ ปกติเพิ่นนี่เป็นหมู่เนาะ
สองจูมจ้ะ
อีกจูมหนึ่งครับ
แดงดีเนาะ
เห็ดเผิ้งขาวครับ
เห็ดข้าวแป้ง เปื่อยเลย ข้าวแป้งก็สิได้เอา อันนี้ดอกหลุดแล้วจ้ะ ดอกหลุดไปดอกหนึ่ง
เฒ่า
เฒ่าบ่ พี่น้อง
ไข่เห็ดละโงกขาวครับ
ไข่ เบิ่งแต่ไข่เด้อจ้ะนี่
โอ้ ไข่ใหญ่เลยครับ
เนาะ เห็ดละโงกขาวจ้ะ ไข่เด้อพี่น้อง
มีไข่หนึ่งครับ
เบิ่งแต่ไข่เขาโลด เห็ดละโงกกันละ ใหญ่คัก กำลังสิขึ้น เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว มาเพิ่นสิขึ้นเนาะ
สองดอกครับ
ดอกบานหนึ่งเนาะ
โอ้ งามเนาะ ดอกบานคักบานเนาะ สองบานเนาะ
ดอกหนึ่ง
อีกจุ่มนึงครับ โอ้ย งามๆ เลยครับ
ผักแป้งจ้ะ งามๆ โอ้
โอ้ จีหนึ่งอะ
มีจีหน่อยเพิ่นนำตัวเนี่ย สองดอก สวยๆ จ้ะ
บานใหญ่ครับ
ดอกใหญ่บานใหญ่
สองดอกครับ นี่ นี่ครับ
กอแดงเนาะ ยังเป็นกอแดงกับเห็ดเผิ้งอยู่จ้ะ ที่เราเก็บมื้อนี้ ให้จ้ะ
สิออกแล้วครับ
สิวน
ออกไปเรื่อยๆ ครับ
วนเก็บออกไปตาท่านใด
อีกดอกหนึ่งเด้อครับ บาน โอ้ ใหญ่ครับ แต่ก็แข็งดีนะครับ
จ้ะ กินได้อยู่
สองดอกครับพี่น้อง ดอกบานกับดอกจุ่ม
กอแดง
สามดอกครับนู่น ดอกบานครับนี่ สามจุ่มครับนี่
เบิ่งขาตัวนี้ งามอะ จุ่มหนึ่งแดงๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บอย่างมันมือจ้ะ กอแดงเห็ดเผิ้งเนาะ
พ้อหมู่หนึ่งครับ โอ้ มันบาน บานเลยครับ ได้คือจังดอก ดอกนี่คือสิเหมาะอยู่เนาะ
เว้อ งามครับ เปิดขึ้นไหม แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง เห็ดก็ได้ เห็ดออกก่อนเด้อ ต้องแดง
หมู่หนึ่งเลยครับนี่ อันนี้ก็ดอกบ่งามส่ำหมู่ดอกครับ มันเพิ่นหม่นอันนี้ขึ้นมา หม่นไม้ขึ้นมาครับ
เลยเนาะ หลอดสายตาเพิ่นไปได้เด้อ
อันนี้คือสิบ่ได้ครับเนี่ย
ดอกนี้บ่ได้ดอกจ้ะ
บ่ได้ครับ
โรยแล้ว
ได้
มาลุ้นดอกนี้ได้อยู่จ้ะ
โอ้ เห็ดเผิ้งเขาครับ
เผิ้งเขาจ้า
ดอกหนึ่งก็ทรงเฒ่าแล้วครับ แต่ก็กินได้อยู่ครับ โอ้ เห็ดข้าวแป้งนะครับ ใหญ่ครับ
เกิดน้ำกัน
ว่าเห็ดไข่พุ่นน่ะ ใหญ่ครับ
แอนท่านได้ออกจากป่าได้ไง
นี่ครับ ผลงานครับ
เต็มตาที่สองแล้วเนาะจ้ะนี่ จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันต่อจ้ะ จุ่มเนาะ เป็นหมู่พุ่นละจ้ะ ลูกๆ หลานๆ เพิ่น โอ้
ขาหลุด
ลูกๆ หลานๆ เพิ่นเลี้ยงกันเป็นแถวอยู่จ้ะ เป็นหินออกยาก คันดึงก็สิขาขาดจ้ะ เอ็นเลยต้องจิ้มออกก่อนเนาะ เอาแล้วจ้า หมู่นี่
เห็ดกอครับพี่น้อง กอใหญ่ หมู่หนึ่งเลยครับนี่
หมู่ใหญ่แล้วเนาะ อยากแม่นบ่เนาะ โอ้ย
ครับ โอ้ ดอกนี่แหม งามครับ
ตาเขาเอง สองตาเด้อจ้ะ
สิได้เวลาแล้วล่ะครับ
เวลาแล้ว ดอกนี้ก็งามเนาะ
โอ้ นี่จุ่มหนึ่ง นี่ครับ
เด้อจ้ะสิ บานมันผิดสิ
โอ้ ดอกนี้เนาะ ครับ
บานเพอเวอร์จ้ะ
นี่ครับ เอาท่านน่ะเครื่องทางเด้อครับนี่
ทางออกเต็มเลยจ้ะ
มื้อนี้ก็เอาถุงพลาสติกมานำอยู่ครับ
เอาถุงมาใส่พร้อมมื้อนี้
จุ่มหนึ่งครับ กำลังขึ้นงามเลยครับนี่ กล้องก็เริ่มสั่นนะครับ เริ่มเมื่อยแล้วครับ มาปีนดอย นี่ครับ
เมื่อยแบกเห็ดเนี่ย <laughs> ได้เห็ดหลาย เมื่อยแบกเห็ดจ้ะมื้อนี้ ทั้งมวยทั้ง เอ้ย ทั้งเมือน โอ้ย ทั้งม่วน ทั้งเมื่อยเนาะ สี่ดอก
เห็ดกอแดงครับ
คือแดงดีแท้
ดอกงามเนาะ
เนาะ
แดงดีครับ แดง นี่สองดอกครับ
บานหนึ่งเนาะ
สองบานเล็กน้อยละ
ตากันเด้อพี่น้อง
อีกสองบานครับนี่ เห็ดบ่ถืกฝนมันงามครับ คือทรงเขาล้างแล้วนี่ไหมเนาะ
โอ้ ปวกเจาะเพิ่นไหม เพิ่นเลยหลุด
บานนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นคืองอแงกๆ จังซี่
ถืกหิน
ขาเพิ่น
ถืกหินนี่
โอ้ บักหินทับเพิ่นไว้บ่
แม่น โอ้
ปาด
ถึงสิบานหลายก็งามอยู่เด้อครับ ยังแข็งดีอยู่เด้อ
บานกะบานงามอยู่จ้ะ โอ้ย ไอ้กอแดง หน้าแตกจักหน่อยเนาะ
โอ้ งามคักเนาะ สาวแอน
จ้ะ งามอีหลี แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง
ถืกต่อหลุมตอดพี่น้อง ปวดหัวปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนี้ครับ โอ้ เต็มตาเด้อครับนี่
เต็มจนสิล้นอีกละ ตาที่สองเด้อ
อีกสามจีอะพี่น้อง
เคลียร์จนกระเด็นกระดอนเบิดจ้ะ เคลียร์เบิดวะ แดงดีคัก
โอ้ย แดงงามครับ
แต่
ถ้ามื้ออื่นบานเนี่ย มื้ออื่นกำลังงามเลยครับนี่
ใบไม้มันเป็นจังได๋ เต็มเพียงเด้อ สามจูม สามจี งามเนาะ จิ้มเขาถืกได้หินไหมจ๊ะ จ้าผลงานเฮามื้อนี้เนาะจ้าถือว่าหมานเติบอยู่จ้ะได้สองตาพุ่นละได้สองคลิปเนาะมื้อนี้จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่กวนสาวแอนช่องอีสานบ้านเนินนำเด้อจ้ะ จังไดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวแอนก็ลาพี่ลาน้องกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ